สวัสดีค่ะ วันนี้สามารีวิวกระเป๋าอีกแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจกระเป๋าก็สนใจทักสามาได้นะคะ นี่ค่ะนี่เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ที่นำเสนอ อันนี้ก็เป็นหนัง pu นะคะ งานละเอียดค่ะ เป็นงานตาราง งานละเอียดมากนะคะ ลูกค้าสวยค่ะ ค่ะ เหมาะสำหรับอ่า สาวๆสวยๆหรือว่าอ่า จะเป็นใครที่ชอบสไตล์แบบเดียวกันกับเราอย่างเงี้ยสาวเป็นคนชอบสไตล์นี้นะคะอ่าใครที่ชอบแบบคุณนายคุณนายนิดนึงคุณหนูคุณหนูนิดนึงก็แนะนำเลยค่ะ รุ่นนี้สวยนะคะ อันนี้เป็นเป็นกระดุมซิปแบบนี้นะไอเป็นกระดุมแบบนี้นะคะนี่ค่ะค่ะ อันนี้เป็นด้านในนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ ค่ะ ถามว่าใส่กระเป๋าตังค์ใบยาวได้ไหมสาวใส่ให้ดูเลยว่าใส่ได้ไหมนะคะ นี่ค่ะ สามารถใส่ได้นะคะ ใส่กระเป๋าตังค์ใบยาวได้นะคะ แล้วก็เป็นโทรศัพท์แบบนี้ใส่ได้ไหม อ่ามาดูกันนะคะว่าใส่ได้ไหมค่ะ นี่ค่ะ สบายมากค่ะใส่ได้เลยนะคะ แล้วก็ปิดนะคะ เนี่ยค่ะ สวยไหมคะ อันนี้มีหูหิ้วให้ด้วยนะคะนี่ค่ะ ค่ะ แล้วก็ถ้าสะพายเราจะสะพายให้ดูนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะลูกค้า ค่ะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ สายปรับสั้นยาวได้นะคะ รุ่นนี้สายปรับสั้นยาวได้เลยตาม อ่า ตามใจชอบนะคะเนี่ยค่ะนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใคร สนใจก็ทัก inbox สามารถได้เลยนะคะใบละสองร้อยเก้าสิบส่งฟรีทุกช่องทางค่ะ เก็บเงินปลายทางหรือท่านใดที่สะดวกโอนก็โอนได้นะคะ ถ้าท่านใดที่ไม่สะดวกโอนก็สามีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะสฝากไว้ด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ